ท่ามกลางความเงียบสงัดของป่าลึกในแถบภูเขาสูงของภาคเหนือประเทศไทย ดินแดนที่แมกไม้เขียวขจี ปกคลุมจนแสงแดดหลอดลงมาได้เพียงน้อยนิด น้ำค้างในยามเช้า เปล่งประกายระยิบระยับเหมือนเพชรนับพันที่เลื่อนลอยอยู่บนยอดใบไม้ พัดลมเย็นจากสายลมประจำฤดูหนาวพัดผ่าน กลิ่นหอมของดอกไม้ป่าและกลิ่นดินชื้นๆผสมผสานกันจนสร้างภาพแห่งความสงบ สายหมอกสีขาวบางๆ คลอเคลียกับพื้นดิน เหมือนม่านบางของธรรมชาติที่ปกป้องความลับและความลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่ในป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา และนักผจญภัยตัวน้อยในเรื่องเล่าขานของชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้เคียง ในใจกลางป่านี้ อาศัยหมาป่าแก่ชื่อว่าป้าวิฬาร์ หมาป่าที่ได้รับการเคารพนับถือจากหมู่สัตว์ทั้งปวง ป้าไม่เพียงแต่มีความแข็งแรงและเฉลียวฉลาด แต่ยังมีเสียงพูดนุ่มนวลที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ชีวิตยาวนานหลายปี ป้าวิฬาร์มักเล่าเรื่องต่างๆ ให้ลูกหลานหมาป่าฟัง ใต้แสงไฟระยิบระยับของดวงดาว คืนหนึ่ง ในจังหวะเสียงจิ้งหรีดร่ำร้อง ดังเข้ากับเสียงลม ป้าพูดด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความหมายลึกซึ้ง ลูกเอ๋ย หมาป่าแต่ละตัวต้องเรียนรู้ที่จะไว้วางใจซึ่งกันและกัน เหมือนน้ำค้างที่เกาะอยู่บนใบไม้ หากน้ำค้างไม่มั่นคง ก็คงหลุดร่วงไปตามลม ไม่มีวันอยู่บนยอดหญ้าได้ตลอดคืนเช่นนั้น เมื่อหลายฤดูกาลก่อนหน้านี้ ยังมีลูกหมาป่าตัวหนึ่งชื่อวายุ ซึ่งยังเด็กและเต็มไปด้วยความสงสัย วายุเติบโตมาในฝูงที่ป้าวิฬาร์เป็นหัวหน้า ทุกคนต้องรักษากฎของฝูงที่เน้นความเชื่อถือและความร่วมมือในการล่าสัตว์และป้องกันภัย อย่างไรก็ตาม วายุกลับมองโลกแตกต่างออกไป ด้วยความใจร้อนและไม่ค่อยจะเชื่อใจผู้อื่น วันหนึ่ง หลังจากที่วายุและเพื่อนเล่นของเขาหลุดเข้าไปในเขตป่านาคที่หนาทึบ เป้าหมายของพวกเขาคือการตามหาเหยื่อที่หลงทาง แต่กลับประสบกับสถานการณ์ที่ต้องแยกจากกัน วายุต้องเดินทางด้วยตัวคนเดียว ท่ามกลางความมืดและความหวาดกลัวที่เริ่มบังเกิดขึ้นทีละน้อย กลางความเงียบที่ปกคลุมทั่วป่า วายุเริ่มได้ยินเสียงแปลกประหลาด เสียงที่ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรง มันคือเสียงของหมาป่าตัวอื่น ที่ป้าวิฬาร์ไม่เคยรู้จักและไม่ได้รับการยินยอมให้เข้ามาในฝูง วายุเลือกที่จะไม่วิ่งหนีและตั้งใจฟังเสียงนั้นด้วยความอยากรู้แทน จากนั้นเองที่เสียงนั้นกลายเป็นเสียงที่อบอุ่นและเข้ากับความรู้สึกของเขาอย่างน่าแปลกใจ เด็กน้อย กล้าหาญดีที่เธอไม่หนีไปไหน จงเชื่อใจในเสียงของหัวใจ และจะพบทางสว่างในความมืด เสียงนั้นพูดกับวายุ ท่ามกลางความมืดนั้น วายุใช้เวลาคิดทบทวน และรู้ว่าความเชื่อใจก็คือพลังที่แท้จริงในการใช้ชีวิตในป่านี้ หลังจากที่วายุได้เรียนรู้ความหมายของความเชื่อใจในสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ เขาค่อยๆหัดเปิดใจและรวมพลังกับเพื่อนฝูง หากไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจในหมู่พวกเขา ก็ยากที่จะอยู่รอดในป่าที่เต็มไปด้วยอันตรายและความท้าทาย ป้าวิฬาร์และสมาชิกฝูงจึงมารวมกันในคืนหนึ่งใต้แสงจันทร์ดวงเดียวกัน ในขณะที่สายลมหนาวพัดผ่ามาโดยรอบ ป้าเล่าว่า วายุได้เรียนรู้ว่า ความเชื่อใจไม่ใช่เพียงคำพูด แต่คือการกระทำและหัวใจที่เปิดกว้าง การเป็นหมาป่าที่แข็งแรงไม่ได้หมายความว่าเธอต้องสู้เพียงลำพัง หากแต่ต้องมีเพื่อนร่วมทางและรู้จักแบ่งภาระด้วยกัน ความเชื่อใจในฝูงหมาป่าก่อตัวขึ้นอย่างแข็งแรงเหมือนเครือข่ายที่เชื่อมโยงทุกชีวิตเข้าด้วยกัน วายุเติบโตขึ้นเป็นหมาป่าที่ฉลาดและมีน้ำใจ ไม่นานเขากลายเป็นตัวอย่างของผู้นำที่ไม่เพียงแต่กล้าหาญแต่ยังใจดีและรู้จักรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น คำพูดของป้าวิฬาร์ที่บอกไว้ในอดีตก้องอยู่ในใจของวายุเสมอ น้ำค้างกลางคืนจะเลือนหายไปเมื่อแสงแรกของดวงอาทิตย์ขึ้นมา แต่ความเชื่อใจที่แท้จริงจะอยู่กับเราเสมอ เหมือนป่าใหญ่ที่คงอยู่แม้ผ่านฤดูฝนและฤดูแล้งมากมาย เมื่อเรื่องราวของวายุเริ่มเล่าขานไปในหมู่บ้านใกล้ป่า ชาวบ้านก็ได้เรียนรู้ว่าความเชื่อใจไม่ใช่เพียงสิ่งที่ใช้กับหมาป่าหรือสัตว์ป่าเท่านั้น แต่ยังใช้ได้กับชีวิตของทุกคนในชุมชน ความสัมพันธ์ที่มั่นคงสร้างด้วยความไว้วางใจ นั้นช่วยให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข และเจริญก้าวหน้าไปพร้อมกับธรรมชาติที่ล้อมรอบตัวเขา ในวันหนึ่ง เมื่อสายลมหนาวพัดผ่ากลุ่มหมู่ดาวที่กระจายทั่วท้องฟ้า วายุและป้าวิฬาร์ออกไปนั่งร่วมกันบนยอดเขาที่มองเห็นภาพรวมของป่าทุกด้าน ป้าวิฬาร์กล่าวด้วยน้ำเสียงอันแสนอบอุ่นและเคร่งขรึมในคราวเดียวกัน ลูกเอ๋ย ค่าของความเชื่อใจไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราว แต่คือกุญแจที่เปิดประตูแห่งความสุขและความสงบสู่หัวใจของทุกชีวิต จำไว้ว่าหากเรามั่นคงต่อกันเหมือนน้ำค้างที่ไม่ร่วงหล่นกลางคืน แม้จะมีความลมแรงแค่ไหน ก็ไม่มีอะไรมาทำลายสายสัมพันธ์นั้นได้ เสียงลมที่พัดผ่านยอดไม้สูง ค่อยๆเลือนหายเมื่อแสงอาทิตย์เริ่มสาดส่อง จนดวงตาของวายุเปล่งประกายด้วยความหวังและความเข้าใจในหัวใจของเขา เหมือนกับน้ำค้างที่คงอยู่หลังคืนที่หนาวเหน็บ สัญญาว่าจะไม่ร่วงหล่นไปในสายลมแห่งชีวิต เขารู้แน่ชัดแล้วว่า ความเชื่อใจเป็นสิ่งที่ติดตัวเขาไปตลอดกาล และมันจะเป็นมรดกที่ส่งต่อไปยังลูกหลานของเขาด้วยเช่นกัน เรื่องเล่าของหมาป่าที่เรียนรู้คุณค่าของความเชื่อใจ จึงกลายเป็นนิทานสอนใจที่ชาวบ้านเล่าขานต่อกันมาไม่รู้จบ เป็นดังสายลมหนาวที่เป่าผ่านป่าใหญ่ ส่งผ่านความอบอุ่นแห่งใจ ถึงแม้ในความมืดมิดของโลกใบนี้ ความไว้วางใจและความรักยังคงเป็นแสงสว่างที่นำทางผู้คนให้ผ่านพ้นอุปสรรคได้อย่างสง่างามและมั่นคง